สวัสดีครับผมวันนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีการทำสลัดเนื้อไม่ติดมันนะครับผมว่าสลัดเนื้อแดงนะครับมันดูใน เอ่อเวลาดูในเมนูอาหารครับก็กดคำว่าตรงนี้นะครับผม แค่นี้ก็จะเจอแล้วครับก็อยู่ตรงนี้ครับเนื้อไม่ติดมันนะ อ่ะอันนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกของเรานะครับก็คือเราจะต้องทำ <coughs> น้ำส้มสายชูกับซอสปรุงรสก่อนนะครับผม อ่า น้ำส้มสายชูเนี่ยก็จะแนะนำง่ายๆนะผมก็คือ เราเนี่ยให้ส่งคนงานเนี่ยไปขุดโหนดครับ ก็คือมันฝรั่งก็ได้นะผมจะใช้มันฝรั่งก็ได้ไอ้ข้าวสาลีก็ได้นะผม อ่าก็จะบริเวณแถวนี้นะครับ อันนี้อะไรต้นไม้ป่ะ ไม่ใช่นะครับผม ก็จะบริเวณแถวนี้นะครับข้าวโพดนี้ก็ใช้ได้นะครับผม อ่าจากนั้นนะครับก็ดูตรงนี้ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะผมนี่ตรงนี้ข้าวสาลี กับไอ้บาเล่นี่ก็ใช้ได้นะผม ก็คือ เราจะต้องมีผลไม้นะครับ ผลไม้หนึ่งอย่างแล้วก็ของอีกหนึ่งอย่างนะผม ผลไม้ผมจะแนะนำเป็นสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่เนี่ย เราสามารถซื้อได้จากคนงานที่ไอซื้อได้จากคนขายคาเพออนนะผมอยู่บริเวณนี้ครับสามารถ กดค้นหานะครับผมแล้วก็เขียนคำตรงนี้ว่าผลไม้นี่ มันก็จะเจอตรงนี้ครับผู้จัดการผลไม้แล้วก็แค่กดค้นหาแล้วมันก็จะ กดตัวทีแล้วก็จะเดินไปนะมันก็จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็สามารถซื้อได้ฟรีแล้วไม่จำเป็นต้องปลูกนะครับผม อ่าโอเคนะผม ขั้นตอนการทำน้ำส้มสายชูนะครับ เราก็จะต้องมีอันนี้ครับ อย่างละหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะเอาทำสามพันก็สามพันอันนี้ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเล็กน้อยนะผม สามารถใช้ใช้ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับซีเรียลนะครับ ไอพืชที่อยู่ในตระกูลซีเรียลนะผม นี่ก็ใช้ได้ครับ บาเล่สาลีแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็หมากฝรั่งสี่อย่างนี้ใช้ได้หมดนะครับผม อ่ะแล้วก็มาอย่างละหนึ่ง จากนั้นนะครับเราก็วิ่งเข้าไปที่เอ่อร้านอาหาร วิ่งให้รวดเร็วนะครับผม ทำไมมันช้าซะเหลือเกิน <laughs> เราก็ซื้อ จุลินทรีย์นะครับหนึ่ง <coughs> แล้วก็น้ำตาลหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วก็เริ่มทำกันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปในครัวนะผมแล้วก็ เปิดประตูมาปุ๊บปั๊บนะครับก็จะเจอแล้วครับ เอ่อสำหรับใครที่ยังไม่มีระดับสูงนะครับอุปกรณ์ทำอาหารระดับสูงนะผมแนะนำให้ใช้ตรงนี้นะผมที่เราไปตีบอสเอ่อร่องรอยแห่งความมืดร่องรอยใช่ไหมผมพูดถูกไหม <laughs> อันนี้ครับที่เราตีบอสตรงเนี้ยเราจะได้ตรงนี้มานะครับ เนี่ยความโลภแห่ง วิญญาณดำนะครับผม เราก็สามารถนำไปแลกเป็นเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ ใช้ สิบห้า อันนะครับ นี่ครับ สิบห้า อันเนี่ย เท่ากับอุปกรณ์ทำอาหารระดับสูงหนึ่งนะผม สำหรับใครที่ยังไม่มีก็แนะนำให้ไปตีแล้วก็เอามาแลกนะผม มันค่อนข้างเร็วมาก เพราะว่ามันทำอาหาร เอ่อ ถ้าใส่ชุดเนี่ย ถ้าใส่ชุดบวกสามเนี่ย มันจะทำแค่สี่นาทีเท่านั้นนะผม มันเร็วมาก อ่ะ จากนั้นเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ อ่ะ นี่ครับ แล้วก็เริ่มทำเลย เนี่ยมันค่อนข้างเร็วนะผม อ่า เราก็จะได้น้ำส้มสายชูหนึ่งแล้ว มันต้องการสองเราก็ทำสองนะผม อันนี้จะทำเป็นตัวอย่างนะครับ เราก็ทำดองๆไว้เยอะๆนะครับ เพื่อจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับผม ทำให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าของถึงทำเหลือนะครับ มันก็จำเป็นสำหรับเทรดเรือนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้เทรดเรือเยอะมากนะครับ เยอะมากเลย อ่ะ ต่อไปนะครับก็จะคือซอส ซอสปรุงรสนะครับ อันดับแรกที่เราจะต้องมีก็มีไข่นะครับผม ไข่นี้ก็สามารถซื้อจากในตลาดได้เลยนะครับผม หรือว่าขุดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ผลิตผลิตเนื้อไก่เนี่ยก็จะได้ไข่เหมือนกันนะครับ แล้วส่งคนงานที่มันเร็วๆเงี้ย กอบลินส่งไป มันจะได้เร็วๆดีนะครับ <coughs> เนี่ยครับ แต่ว่ามันก็จะได้น้อยเหมือนนะ ไข่มันจะได้น้อยกว่าไก่นะ ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ มันจะเป็นงั้นเลย จากนั้นเนี่ย เราก็ เออเดี๋ยวก่อนนะ เปิดดูแป๊บนึง เกิดอาการลืมครับ ลืมเล็กน้อย อ่ะ นี่ครับ มันมะกอกกับ มะกอกน้ำแล้วก็เกลือนะผม น้ำนี้เราก็ใช้น้ำทำอาหารนะ อืม โอเค ซื้ออย่างละสองนะครับ ว่าจำไม่ได้ <laughs> แล้วก็เกลือสองครับผม อ่า โอเค ก็ทำอย่างละอันไป อืม จากนั้นเนี่ย เราก็เลื่อนเลย ถ้าเราเคยทำอยู่แล้วเราก็กดเลือกจบ แล้วกดเริ่มนะ ก็จะได้ มันก็จะได้เป็นซอสแทนนะครับผม อ่า โอเค รวดเร็วละ แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาเหมือนเดิมนะ ไม่รู้ทำไม <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมจริงๆ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เราจะต้องมีพริกไทยนะครับผม เอ่อ พริกไทยนี่ผมจะแนะนำให้ปลูกเอานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมันขึ้นแดงแป๊บนึง ฟื้นฟูพลังแล้วกดทำซ้ำนะครับผม โอเค คนงานก็จะทำครบนะ ที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่าขี้เกียจนะ ขี้เกียจจริงๆ แต่ว่าถ้าไม่ขี้เกียจเนี่ย เราไป ซ่อมตรงเนี้ย เราไปเขาเรียกอะไร กำจัดพืชอะไรพวกเนี้ย มันก็จะได้เวลของอันนั้นเยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยใส่ใจ ผมใส่ ใส่ใจแค่ว่า มันได้พืชนั้นนะผม ก็ผมแนะนำให้ปลูกเอานะครับ เอ่อ รั้วนี้เราก็ผมจะแนะนำเป็น รั้วที่แข็งแรงนะผม หาได้จากตรงนี้นะครับ ก็ ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้ถูกแล้ว หาได้จากคนนี้ครับ คนนี้เลย นักขายวัตถุดิบนะครับ การเช่ารั้วเนี่ย เราจะต้องมีคะแนนสิบนะครับ ก็คือคะแนนไอ สมทบอะ คะแนนสมทบสิบนะครับ มันก็สามารถ มันก็จะได้รั้วหนึ่งอันนะครับผม แล้วรั้วหนึ่งอันเนี่ยจะได้ปลูก ปลูกได้สิบ สิบอันอะ สิบ สิบต้นอะ เออ อย่างเช่นปลูกพริกไทยมันก็ปลูกได้สิบเนี่ยครับ โอเค แล้วก็ พอ พอเราได้ พอ พอเราได้รั้วใช่ไหมครับ ผมก็จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือซื้อใน ตลาดได้เลยครับ ซื้อเมล็ดมาปลูกทันทีเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองปลูกให้ดูนะครับ ถ้าเมล็ดมีก็โชคดีไปนะครับ อ่า ก็เขียนคำว่าเมล็ดครับ เมล็ดพริกไทยนะผม ที่ผมแนะนำให้ปลูกเนี่ย เพราะว่ามันแพงมาก จริงๆ มันแพงเวอร์ครับ เรามาดูครับ ถ้าเราปลูกเอง เราจะได้ อย่างละสามสิบนะครับ ขั้นต่ำ แต่ถ้าเราซื้อเนี่ย ถ้าเราซื้อเนี่ยมันแพงเวอร์นะผม อย่างเช่นซื้อพันอัน พันอันก็สิบแปดล้านแล้วมั้งเนี่ย มีห้าร้อยอันก็เก้าล้านแล้วครับผม แพงมาก ผมแนะนำให้เน้นไปซื้อตรงเนื้อดีกว่านะครับ เนื้อ หรือว่าถ้า ถ้าไม่อยากซื้อเนื้อก็ให้แล่ แล่เองนะผมก็จะได้คะแนน ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นเกมนานแค่ไหนนะ หมายถึงออน ออนในเกมนานแค่ไหนนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะ ปลูกให้ดูนะครับ อ่า ตรงนี้มันว่าง ตรงไหนว่างนะ อ๋อ ตรงนู้นว่างนะครับ ก็แนะนำให้ปลูกตรงนี้มันใกล้น้ำดี มันจะมีน้ำบาดาลนะผม อ่ะ โอเค กดตรงนี้เลยครับ รวดเร็ว อะจ้ะ อยู่ตรงไหนวะ นี่ไง <laughs> อ่ะ เอามาสักสองอัน โอเคครับ เห็นไหมครับ รั้วเนี่ยมันก็จะวางได้สิบนะครับ แล้วก็ปลูกเลย หนึ่ง ก็กดหนึ่ง แล้วกด spacebar หนึ่ง แล้วกด spacebar ครับ ร้อยเร็วมาก นี่ครับ เราก็รอจนเสร็จนะครับผม เราสามารถขยายพันธุ์มันได้นะ ก็คือเราไม่เอาเมล็ด แต่เราเอาอีกต้นหนึ่งครับ ก็กด เอฟ ห้า นะ ตอนมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ง่ายมากครับ โอเคครับ เราก็เข้าเข้าเรื่องเข้าเรื่องเร็วๆ พอเราได้พริกไทยแล้วนะครับผม เอ๊ะ อยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้กดไปไว้ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ในคลังละ แล้วก็เอามาอันนึงนะครับ ที่ผมแนะนำให้ใช้สีฟ้าเพราะว่ามันใช้แค่อันเดียวนะผม สีเขียวก็ใช้อันเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในตลาดไม่มีซื้อนะครับ การที่เราจะได้สีเขียวนะครับ ก็คือ เราอ่ะจะต้องกด กดไอ้ที่มันเป็นสีขาวก็คือไม่มีกรอบนะครับ แล้วกด เอฟ ห้า นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเวลเยอะมันก็จะแบบ พอเรา เอ่อ เขาเรียกดัดแปลง ดัดแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ มันก็จะได้ สีเขียวโอกาสมันก็จะได้น้อยหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็จะได้ แล้วเราก็นำสีเขียวไปกด เอฟ ห้า เอฟ ห้า เรื่อยๆนะครับผม มันก็จะได้จำนวนเยอะนะครับ ถ้าเราปลูกสีขาวนะ มันจะได้ห้าสิบนะครับ ถ้าเราปลูกสีเขียวก็จะได้ประมาณสี่สิบนะครับ สีฟ้าสามสิบ ก็ ประมาณนี้นะผม เพราะว่า เท่าที่ผมปลูกมาเกือบร้อยรอบก็จะประมาณ มันจะได้ประมาณนี้ สีเขียวมันเป็นอะไรที่จำเป็นนะผม ก็คืออย่างเช่นเราดูตรงนี้นะครับ สีเขียวเนี่ยมันแทนสีขาวอยู่ สองถึงสาม นะครับ แล้วก็สีฟ้าแทน สามถึงห้า นะครับ ก็ ลองดูตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับที่เราจะต้องใช้เนี่ย มันคือสามอันนะผม แล้วก็สามารถใช้สีฟ้าหนึ่งอัน หรือว่าสีเขียวหนึ่งอันก็ได้ แต่ถ้าใช้สีขาวแบบไม่มีกรอบก็ต้องใช้สามอันนะ มันเขาเรียกอะไร มันถูกจำกัดไว้อย่างนี้แล้วครับ มันถูกกำหนดไว้อย่างนี้นะผม โอเค เราก็จะเริ่มกันเลย เราจะเริ่มกันเลยนะผม ก็ก่อนอื่นก็เอาพริกไทยออกมาก่อน เสร็จแล้วก็เอาแปดนะ อ่า แล้วก็ <laughs> มันมีไหนวะ สี่นะครับ แล้วก็ น้ำส้มสายชูสอง โอเค ทีนี้เราก็ไปทำอาหารนะครับ ก่อนทำอาหารนะผมจะแนะนำให้ กดเซตอาหารคอนนะครับ สามารถซื้อได้ตรง Oasis นะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ มันกิจกรรมมันไม่รู้เสร็จเมื่อไหร่ แต่ทำไมกดแล้วมันเป็นไร มันเป็นไรนะผม <laughs> อันนี้ครับ อันนี้ อันนี้นะครับผม ซึ่งเนี่ย มันก็จะเพิ่มทักษะไอความชำนาญทั้งหมด ยี่สิบห้า นะผม แล้วก็ค่าประสบการณ์ชีวิตนะครับ สิบ นะครับ ก็คือจะทำให้ได้ของมากขึ้นนะครับ ถ้าค่าความชำนาญของ ของอันนี้มันเยอะนะครับ เราก็จะได้อาหารเยอะนะครับ ของผมมีอยู่ห้าร้อยนะ นี่ครับ มันก็จะมีเงื่อนไขตามข้างล่างเลยนะครับ โอกาสในการได้รับ สูงสุดต่อแบบธรรมดาเพิ่มขึ้นตามความชำนาญเนี่ย บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม แนะนำให้ใส่ใครไม่มีตังค์ครับก็ซื้อซื้อมาเลยครับ หรือว่าตีเองก็ได้นะ แหวนโลเกียนะผม มันก็จะเพิ่มนะ เพิ่ม ยี่สิบเนี่ย ยี่สิบเนี่ย ซื้อสามขีดมาเลยนะผม ถ้าไม่ซื้อก็ตีเองก็ได้นะครับ ตีเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าผม <laughs> ไม่เคยตีอะไรติดเลย มันไม่มีเทคนิคนะครับ อ่ะ เราก็เริ่มทำกันเลยนะผม ก็ใส่นี้หนึ่งนะครับ แล้วก็สอง สี่ แล้วก็แปดนะครับ โอเค นะครับ เราก็เริ่มทำอาหารได้เลย แค่นี้ครับ เราก็จะได้ละ แน่นอน หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ เราก็ได้ละ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะผม ไอเมนูนี้สามารถทำเป็นกล่องลือชื่อได้นะครับผม กล่องส่งอาหารลือชื่อนะครับ ก็สามารถนำไปทำได้นะผม ก็จะได้ต้องใช้ สิบแปด อันนะผม ถึงจะทำได้หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องก็ราคาประมาณ ห้า ห้าแสนห้าหมื่น ราคา ห้าแสนห้าหมื่น เลยนะผม เมนูก็จะตามนี้นะ แต่ว่าเมนูนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายนะผม เพราะว่ามันไม่ได้ออกทะเลแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนไกลนะ อยู่ เอ เอฟ เค อยู่ในเมืองก็ทำได้นะผม จะไปล่า ไปล่าเนื้อก็ล่าตรงแกะตรงนี้ก็ได้ครับ หมาป่า ไอ้จิ้งจอกก็อยู่หลังนี้ครับ ตรงโหนดนี้นะ มันง่าย ค่อนข้างง่ายนะผม เมนูนี้ที่แนะนำนะครับ ก็โอเค สำหรับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผม มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ พร้อมรับฟังนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผม สวัสดีครับ